สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถอดบทเรียน ห้า สิ่งในชีวิตที่เราผิดพลาดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันค่ะ เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะคะว่าไม่มีใครได้รับผลกระทบทางด้านรายได้และเศรษฐกิจเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะ แต่สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือว่าทำไมบางคนกระทบมาก ทำไมบางคนกระทบน้อยคะ มันมีอะไรเป็นปัจจัยสำคัญและมันเกิดจากอะไร เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ ห้า สิ่งในชีวิตนะคะ ที่เราจะต้องมานั่งทบทวนค่ะ ว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ชีวิตผิดพลาดอะไรบ้าง เราขาดอะไร เราไม่ได้ทำอะไร เราลืมคิดอะไรไปหรือเปล่า วันนี้เลยทำให้เราได้รับผลกระทบมากกว่าใครๆนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือความประมาทค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ช่วงที่เศรษฐกิจกำลังดี เศรษฐกิจโอเค ทุกคนกำลังรันไปได้ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี สังเกตไหมคะว่าเมื่อเรามีรายได้มากๆมากๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราเองนั่นแหละค่ะที่ลืมคิด ช่วงที่เราอู้ฟู่ แล้วก็มีเงินเข้ามามากมาย เราก็อยากได้รถ อยากได้บ้าน อยากได้ของที่มีราคาค่อนข้างสูง เพื่อมาบำเรอความรู้สึกตัวเองนะคะ แล้วก็มาตอบสนองความต้องการของตัวเองนั่นเองนะคะ ซึ่งมันทำให้เราลืมคิดไปว่าบางทีนะคะ มันจะเป็นการดีค่ะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อในสิ่งที่เราอยากได้ด้วยเงินสด แล้วก็ไม่มีหนี้ แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาด้วยระยะเวลาที่ผ่านๆไปเนี่ย เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบ slow life สบายๆ ถือว่าเงินได้มาง่าย แล้วก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ คงไม่มีปัญหาหรอก เราก็อยากจะซื้อของที่มีมูลค่าเยอะด้วยเงินผ่อนนะคะ ทุกคนก็เลยตัดสินใจที่จะผ่อนผ่อนรถนะคะ มีรถคันนึงไม่พอผ่อนอยู่แล้วอาจซื้อคันที่สองก็ผ่อนอีกนะคะ อันนี้มันจะเป็นกับดักค่ะ พอมาถึงช่วงนี้นะคะที่เป็นสถานการณ์โควิดที่เราเจอกันเนี่ย ตอนนี้บอกเลยค่ะว่าเศรษฐกิจแย่มาก ทุกคนค่อนข้างติดขัดและมีปัญหามาก ดังนั้น คนที่ประมาทเป็นคนที่ลำบากที่สุดค่ะ เพราะอะไรคะ รายได้ที่เคยได้กลับไม่ได้ แต่รายจ่ายที่เคยมีมันยังมีเหมือนเดิมนะคะ คุณยังจะต้องจ่ายค่าผ่อนรถผ่อนบ้าน ผ่อนอะไรก็ตามที่คุณไม่ตัดสินใจซื้อเงินสดในวันนั้น เพื่อบำรุงบำเรอความสุขส่วนตัวของคุณเองนะคะ แต่วันนี้คุณเป็นคนที่ลำบากแหละ เพราะว่าถ้าคุณประมาทนะคะ ในการที่จะใช้เงินไม่คิดให้รอบคอบ คุณเองนั่นแหละค่ะที่จะต้องมาเป็นภาระในช่วงนี้ คนสังเกตดูนะคะ ใครก็ตามที่ไม่มีภาระเงินผ่อนในช่วงนี้จะอยู่สบายมาก อย่างดีก็แค่ประหยัดกินประหยัดใช้ ใช้แบบพอเพียงนะคะ ไม่มีหนี้ก็ยังอยู่ได้นะคะ แต่ก็ยังมีในส่วนของสังทางสังคมรัฐบาลที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมเข้ามานะคะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ต้องคิดก็คือเราอย่าประมาทนะคะ คนส่วนใหญ่ค่ะ ชอบประมาทค่ะ ในช่วงที่มีเงินก็จะซื้อในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ แล้วก็เลือกที่จะผ่อนมากกว่าเพราะถือว่าเก็บเงินสดไว้ดีกว่านะคะแต่ในความเป็นจริงพอถึงช่วงนี้เป็นไงล่ะคะเนื่องจากที่เราประมาทสุดท้ายแล้วเราเป็นคนมีหนี้เราก็ต้องจ่ายหนี้เหมือนเดิมรายทั้งที่รายได้หายไปนะคะถึงแม้ว่ารัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือหรือธนาคารมีการช่วยเหลือเข้ามาแต่มันก็ยังทำให้เราเป็นหนี้ที่ต้องจ่ายอยู่ดีค่ะอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะว่าประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของความประมาทนั่นเองค่ะอย่าฟุ้งเฟ้อค่ะเก็บบทเรียนนี้ไว้ใช้ในอนาคตนะคะ บทเรียนที่สองนะคะก็คือการใช้จ่ายเกินตัวค่ะบทเรียนนี้เป็นสำคัญมากนะคะบางคนค่ะมีเงินเดือนแค่เพียง สามหมื่น ห้าหมื่น แต่คุณไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นก็คือสิ่งที่เกินตัวเพื่ออำนวยความสะดวกของตัวเองค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคนที่ใช้จ่ายเกินตัวหรือคนที่ทำอะไรเกินตัวนั้นมันจะกลายเป็นความลำบากในปัจจุบันนะคะเพราะวันนี้ทุกคนได้รับพิษจากเศรษฐกิจทุกคนเลยนะคะมันทำให้เราเนี่ยติดขัดไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนองค์กรอะไรโรงแรมก็พากันปิดนะคะแล้วก็ร้านค้าธุรกิจก็พากันปิดกิจการกันไปหมดเลยนะคะซึ่งคนที่ใช้จ่ายเกินตัวค่ะไม่ได้ดูตัวเองวันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราภาระรับภาระตรงนั้นไม่ไหวนะคะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆค่ะการใช้จ่ายเกินตัวอย่างเช่นช่วงที่อู้ฟู่มั่งคั่งหรือโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะมีบ้านหลังใหญ่สมมุตินะคะคือเราอาจจะมีบ้านหลังใหญ่แต่ค่าใช้จ่ายในการดูแลบ้านตรงนั้นเนี่ยรายจ่ายต่อเดือนอาจจะหลายๆหมื่นหลายๆแสนเลยนะคะกับวิลล่ากับบ้านหลังใหญ่นะคะจนบางทีทำให้เรารู้สึกลืมคิดไปเลยค่ะว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้มันต้องจ่ายตลอดนะคะคุณมาวันนี้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจรายได้ไม่เข้าธุรกิจเกิดปัญหานะคะแต่อย่าลืมนะคะว่ารายจ่ายยังคงมีค่ะมันเลยทำให้เกิดสภาวะความรู้สึกความผิดพลาดที่เกิดจากการใช้จ่ายเกินตัวค่ะวันนี้อยากให้ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าเราควรจะประหยัดเราควรจะวางแผนชีวิตยังไงก่อนที่เราจะเลือกซื้ออะไรหรือต้องการอะไรแบบเกินตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตก็ตามอย่าเกินตัวค่ะ บทเรียนข้อที่สามนะคะก็คือมีรายได้ช่องทางเดียวค่ะสังเกตดูนะคะที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาเศรษฐกิจกำลังดีโฟลไปได้สำหรับบางคนค่ะเลือกที่จะมีรายได้เพียงช่องทางเดียวนะคะก็คืองานประจำหรือไม่ก็เป็นธุรกิจธุรกิจเดียวนะคะอันนี้คนที่มีรายได้ช่องทางเดียวอะเปรียบเสมือนบ้านนะคะหนึ่งหลังคุณมีท่อน้ำแค่เพียงเส้นเดียวนะคะคือท่อน้ำทางเดียวนั่นเอง สังเกตดูนะคะคุณลองนึกจินตนาการดูค่ะบ้านหนึ่งหลังถ้ามีหลายท่อถ้าท่อเส้นหนึ่งที่น้ำไม่ไหลนะคะยังมีท่อสำรองที่ให้ใช้อีกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีแค่ท่อเส้นเดียววันใดวันหนึ่งที่น้ำไม่ไหลในท่อเส้นนั้นคุณจะทำยังไงคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะรายได้ช่องทางเดียวเป็นสิ่งที่อันตรายนะคะปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะคนที่มีรายได้ช่องทางเดียวค่ะเขาจะต้องหารายได้หลายๆช่องทางค่ะเพื่อเวลาช่องทางไหนที่มีปัญหายังมีช่องทางอื่นที่รายได้มันยังไหลเข้ามานะคะสังเกตดูหลายๆคนก็บางที ไม่ชอบขายของออนไลน์ไม่ชอบเอ่อทำอะไรเพิ่มเติมกลับบ้านเลิกงานกลับบ้านนอนฉันพอแล้วโอเคแค่นี้ละแต่มาวันนี้คุณถูกเลิกจ้างคุณโดนลดเงินเดือนนะคะคุณเอ่อเขาเรียกว่าคุณขาดรายได้ไปบางอย่างบางส่วนทำให้คุณค่อนข้างที่จะเซนะคะหรือว่าเครียดในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งอยากจะบอกว่าอันนี้ละค่ะสำคัญมากนับแต่นี้ต่อไปบทเรียนนี้สำคัญที่สุดนะคะคุณจะต้องรู้ค่ะว่าเราจะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่าสามช่องทางแล้วในปัจจุบันนี้นะคะอย่ายึดติดอยู่กับรายได้เพียงช่องทางเดียวค่ะเพราะคุณจะไม่รอดในวันที่เกิดวิกฤตนะคะความผิดพลาดข้อที่สี่นะคะนั่นก็คือการไม่รู้จักพัฒนาตัวเองค่ะอย่าลืมนะคะช่วงนี้นะคะความรู้คือการอยู่รอดค่ะคนที่อยู่รอดคือคนที่มีความรู้เท่านั้นนะคะสังเกตดูค่ะอย่างเช่นความรู้เรื่องโรคระบาดนะคะถ้าคุณมีความรู้มากพอช่วงนี้เนี่ยมันมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดค่ะแต่ด้วยความที่โรคนี้เนี่ยมันสามารถเผยแพร่ได้ง่ายนะคะแต่มันเป็นแล้วมันก็หายรักษาได้นะคะมันทำให้มีคนบางกลุ่มที่ขาดความรู้นะคะตีโพตีพายเป็นกระต่ายตื่นตูมไปใหญ่เลยนะคะที่ทำให้เกิดความกลัววิตกจริตกังวลสารพัดเลยนะคะที่แล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยก็คือไม่ดูแลตัวเองประมาทนะคะไม่รู้วิธีการป้องกันตัวเองจนติดเชื้อจนได้รับความเขาเรียกอะไรอะเจ็บไข้ได้ป่วยจากเชื้อไวรัสนี้นะคะคือตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับโรคคุณก็ต้องมีความรู้เพื่อการเอาเอาตัวเองเนี่ยให้อยู่รอดคุณต้องรักษาตัวเองยังไงทำยังไงเป็นแล้วไม่ให้ตายคุณจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรนะคะอันนี้คือความรู้ทั้งหมดที่คุณจะต้องเรียนรู้ที่คุณจะต้องไม่ประมาทนะคะอีกเรื่องนึงค่ะความรู้อีกอย่างนึงก็คือความรู้ในเรื่องของทักษะการทำมาหากินนะคะก็คืออย่างเช่นปัจจุบันนี้ตอนนี้ทุกคนเจอวิกฤตใช่ไหมคะ งานที่เคยทำต้องหยุด รายได้ที่ที่ที่เคยมีก็ไม่ได้ เราจะแก้ปัญหายังไงถ้าคุณมีความรู้หลายๆด้านมีทักษะหลายๆแบบคุณสามารถแก้ปัญหาได้มายกตัวอย่างนะคะอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะแล้วปรากฏว่าออฟฟิศต้องปิดนะคะแล้วคุณไม่ได้ทำงานคุณจะต้องหยุดอยู่บ้านโดน without pay หรือว่าไม่ได้รับเงินเดือนเลยทั้งเดือนนะคะคุณจะทำยังไงถ้าเกิดคุณมีความรู้เรื่องการทำอาหารคุณสามารถมาถามว่าคุณสามารถทำอาหารส่งฟู้ดแพนด้าเขาไปส่งเพื่อขายได้ไหมคะเห็นไหมคะว่าคุณทำได้หรือคุณอาจจะทำขนมเบเกอรี่อยู่ที่บ้านแล้วก็ทำส่งขายก็ได้เห็นไหมคะมันมีวิธีการเยอะแยะหรือบางคนค่ะไปเรียนตัดต่อวิดีโอคุณก็สามารถที่จะรับจ้างทำวิดีโอให้กับใครต่อใครอยู่ที่บ้านก็ได้หรือคุณมีความรู้ในเรื่องของการขายของออนไลน์คุณก็สามารถจะหาสินค้าเข้ามาขายเพื่อที่จะหารายได้เข้าบ้านได้อีกด้วยถึงแม้ว่าคุณอยู่ที่บ้านคุณยังคุณยังสามารถใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในการสร้างรายได้ให้คุณได้ด้วยถ้าคุณมีความรู้ค่ะนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้ในเรื่องของการพัฒนาทักษะทางด้านจิตใจนะคะคือตอนนี้ทุกคนจิตตกนะคะแล้วก็ เครียดมากด้วยนะคะ ถ้าคุณมีความรู้ในเรื่องของการยกระดับจิตใจแล้วก็คุณจะสามารถพยุงจิตใจของคุณ ให้แข็งแรง ให้แข็งแกร่งแก้ปัญหาได้ แล้วในสุดท้ายไม่ว่าวิกฤตอะไรเกิดขึ้นก็ตาม มันจะมีโอกาสมาเสมอ นั่นคือคนที่ได้ฝึกจิตค่ะ ฝึกจิต ฝึกทักษะชีวิต พลังจิต ให้คุณแข็งแรง แก้ปัญหาได้ หาทางออกได้ ถ้าไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร คุณจะเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองได้นะคะ แล้วที่สำคัญบางทีคุณอาจจะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ แม่บอกเลยว่าเห็นไหมคะ ความรู้อ่ะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่สำคัญที่สุด คุณจะต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่ที่ผ่านมาเราไม่เคยให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองเลย เมื่อเกิดวิกฤตคนที่อยู่รอดคือคนที่มีความรู้เท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ อยากให้คุณให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นความผิดพลาดที่คุณไม่ควรจะพลาดเลยจริงๆ ก็คือไม่กระจายความเสี่ยงในการลงทุนค่ะ ที่ผ่านมานะคะ คุณมีเงินทุน คุณอาจจะเป็นนักธุรกิจมีเงินทุน แล้วคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ และอาจจะทำธุรกิจหลายๆธุรกิจ อย่างเช่น อาจจะเปิดหลายๆบริษัทนะคะ แต่เป็นประเภทเดียวกัน อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ คุณอาจจะเป็นธุรกิจที่ทำหรือติดต่อสื่อสารกับโรงแรม ธุรกิจโรงแรม คุณก็อาจจะเปิดเอ่อเกี่ยวกับ ส่ง Product ให้กับ ตัวตัวโรงแรมใช่ไหมคะ หรือไม่ก็อีกอันนึงบริษัทที่สองอาจจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับเกี่ยวกับทำความสะอาดของโรงแรม หรือ ธุรกิจที่สามอาจจะเป็นธุรกิจที่ต้องต้องติดต่อสื่อสารกับโรงแรม อย่างเช่นหา หาหาทรัพยากรให้หรืออะไรเงี้ยค่ะ คือสังเกตดูไหมคะว่า แต่ละธุรกิจสามธุรกิจเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้ติดต่อเดียวกันก็คือโรงแรมดังนั้น ถามว่าถ้าวันนี้วิกฤตโควิดวันนี้ทำให้ธุรกิจทางด้านโรงแรมได้รับผลกระทบ คุณได้รับผลกระทบไหมคะ แน่นอนค่ะ คุณต้องได้รับผลกระทบมหาศาลเลยทีเดียว เพราะว่าทุกๆบริษัทของคุณที่มีอยู่ในมือเกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงแรมทั้งหมด เห็นไหมคะ มันแสดงว่าคุณน่ะไม่ได้กระจายความเสี่ยง หรืออีกยกตัวอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีปัญหามากเลยที่พื้นที่เขตป่าตอง คุณเป็นนักลงทุน คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่คุณมีธุรกิจอยู่สถานที่เดียวเลยที่ป่าตอง มีสามธุรกิจ ห้าธุรกิจอยู่ป่าตองหมดเลย มาถามว่าตอนนี้ป่าตองโดนปิดแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีเชื้อโควิดเกิดขึ้น แล้วเขาก็ต้องเคลียร์พื้นที่ จำกัดคนไม่ให้ออกมาเพ่นพ่านข้างนอก เพราะส่วนใหญ่แล้วจะติดเชื้อมาจากที่นั่นนะคะ ทีนี้เห็นไหมคะว่าเมื่อเมื่อเกิดวิกฤตอย่างเงี้ยเกิดขึ้น มันทำให้ธุรกิจของคุณสต็อปเลย แบบงงๆด้วย มาทีเดียวแบบคลื่นลูกใหญ่เลย แต่ถ้าคุณกระจายความเสี่ยงให้เป็นนะคะ คุณมีเงินทุน คุณอาจจะเปิดธุรกิจที่ป่าตองสักสองสามที่มีเงินทุนไปเปิดในเมืองอีกสองสามที่ ไปเปิดอำเภออื่นอีกสองสามที่ เมื่อเกิดปัญหาวิกฤตเกิดขึ้นแต่ละที่ที่อื่นก็สามารถ มีรายได้เกิดขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ แมวเองเนี่ยก็คือเปิดธุรกิจเกี่ยวกับการสอน training อสังหา แล้วก็เรื่องของขายสินค้าเห็นไหมคะ แต่ละอย่างเนี่ยมันต่างกัน ซึ่งตอนนี้ถามว่าอสังหากระทบไหมกระทบค่ะ เพราะว่านายทุนหรือว่าคนลงทุนหรือเจ้าของธุรกิจที่จะมาเปิดมาเช่าอาคาร มันไม่มีเลยมันลดน้อยลง แสดงว่ารายได้ตรงนี้มันหายไป ในขณะที่รายได้การ training มาสามารถทำออนไลน์ได้มันยังมีรายได้อยู่ แล้วในขณะเดียวกันขายสินค้ามันยังขายออนไลน์ และสามารถส่งต่อให้ลูกค้าได้ โดยการส่งผ่านเคอรี่ไปรษณีย์หรือว่าแฟลชอะไรก็ตามที่เขามีช่องทางการส่งของนะคะ เห็นไหมคะว่าการกระจายความเสี่ยงมันทำให้เราปลอดภัยค่ะ อย่ากลัวที่จะคิดแปลกแตกต่างไปจากคนอื่นนะคะ บางทีบางอาชีพมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เขาลือกันหรอกค่ะ ขายของเนี่ยก็ไม่ได้ตกต่ำนะคะ บางคนมองว่าอาชีพการขายมันเป็นอาชีพน่ารังเกียจ อันนี้แมวเคยเจอมากับตัวบางคนพูดต่อหน้า จริงแล้วมันไม่อายเลยสำหรับแมวนะคะ ขายของเนี่ยเป็นอะไรที่เราเอาสิ่งดีๆมาขาย เราไม่ได้ไปหลอกคนอื่น เราไม่ได้เอาของ เลวๆเอาของแบบคุณภาพต่ำๆเน่าๆมาหลอกขายมันไม่ใช่นะคะ เราก็มีจรรยาบรรณของเรา เรามีศักดิ์ศรีของเรา อันนั้นวันนี้ค่ะ การกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับนักลงทุนหรือเจ้าของธุรกิจ ดังนั้นจำไว้นะคะว่าบทเรียนนี้จะต้องเป็นบทเรียนที่เราต้องฝังไว้เลยค่ะ ฝังใจเราไว้เลย เพื่อที่หลังจากสภาวะเศรษฐกิจวิกฤตแบบนี้ถ้ามันดีขึ้น เราจะได้เก็บเรื่องราวเหล่านี้เป็นบทเรียนนะคะ และนี่คือ ห้า สิ่งนะคะ ที่เป็นข้อผิดพลาดที่เราต้องแก้ไขค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่มีคำถามว่าผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปแล้วคุณจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก แม่บอกเลยนะคะคำตอบมันไม่ใช่เรื่องของการไปเที่ยวค่ะคำตอบไม่ใช่เรื่องของการนอน การนั่งการเดินเล่น การอยากทำอะไรก็ได้ในใจที่มันเก็บกดและไม่ได้ทำนะคะ แต่คำตอบมันคือการที่เราต้องกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดค่ะ ที่เราพลาดมาจากบทเรียนในครั้งนี้นะคะ เพื่อให้เราสามารถรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในยามคับขันได้ เราจะได้พาตัวเราให้รอด แล้วอีกทั้งยังพาคนที่เรารักครอบครัวของเราให้อยู่รอดในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ได้อีกนะคะ เพื่อความมั่นคงมั่งคั่ง และประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไปอย่างที่ใจเราต้องการค่ะ ยังไงแมวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ให้สามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ เราจะก้าวข้ามมันไปด้วยกันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ และไม่ประมาทในการใช้ชีวิตกันนะคะ Tarawarin Channel สุขค่ะ